สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารกันให้ฟังนะคะ ก็เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ก็ได้ อัปเดตข่าวให้ฟังเนาะว่าเตรียมลุ้นข่าวดีนะคะ ที่เขาจะกลับมาใช้นะคะการเดินทางเข้าไทยนะคะ ในรูปแบบของ Test and Go อีกครั้งนะคะ ซึ่งนะคะวันนี้นะคะวันที่ 20 มกราคมนะคะได้มีมตินะคะจากทางศูนย์ศบคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะว่านะคะจะกลับมาใช้นะคะการเดินทางเข้าไทยในรูปแบบของ Test and Go อีกครั้งนะคะ โดยที่จะเริ่มใช้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะ ปี 65 นี้นะคะ ก็คือเดือนหน้านั่นเองนะคะ ก็จะเริ่มกลับมาใช้กันแล้วนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากเดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะว่าเขามีเงื่อนไขนะคะ เหมือนเดิมหรือว่าแตกต่างไปจากเดิมยังไงนะคะ มาดูกันเนาะเงื่อนไขที่เปลี่ยนแปลงนะคะก็คือ ประเทศนะคะสามารถเข้ามาได้ทุกประเทศนะคะ ก็คือ แต่ก่อนหน้านั้นนะคะ ถ้าเข้ามาในรูปแบบของ Test and Go นะคะ เขาจะกำหนดนะคะประเทศนะคะที่มีความเสี่ยงต่ำนะคะ เข้ามาได้ 63 ประเทศนะคะ แต่ ถ้าตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะ ทุกประเทศสามารถเข้ามาได้นะคะ และทุกช่องทางนะคะสามารถเข้ามาได้นะคะ แต่พวกเงื่อนไขนะคะที่ต้องฉีดวัคซีนอะไรพวกนี้ค่ะต้องฉีดวัคซีนให้ครบโดสอะไรพวกนี้ค่ะก็คือยังคงเดิมนะคะ แล้วก็มีการปรับนะคะในการตรวจหาเชื้อโควิดนะคะ ด้วยวิธี RT-PCR นะคะ 2 ครั้งนะคะ ก็คือ day แรกนะคะ ก็คือวันที่เราบินมาถึงนะคะ วันแรกก็คือต้องตรวจหาเชื้อโควิดนะคะ ด้วยวิธี RT-PCR นะคะ ก็ครั้งที่2นะคะก็จะตรวจใน day 5 นะคะที่คุณถึงประเทศไทยเนาะก็จะต้องตรวจหาเชื้ออีกครั้งนะคะซึ่งนะคะมันก็ต้องมีเอกสารเพิ่มคือจะต้องมีนะคะ หลักฐานการชำระเงินนะคะ ค่าโรงแรมนะคะ2วันนะคะ ก็คือวันแรกนะคะที่คุณเดินทางมาถึงนะคะ แล้วก็เป็น day ที่ 5 ของการที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ และโรงแรมค่ะก็ต้องมีนะคะโรงพยาบาลนะคะที่เป็นคู่ปฏิบัติการคือ day แรกนะคะ day ที่1เนาะ เวลาคุณบินมาถึงไทยนะคะ ก็คือคุณก็ตรวจหาเชื้อโควิดแบบ RT-PCR นะคะ แล้วก็รอผลที่โรงแรมเนาะ พอรอผลที่โรงแรมผลออกมาเป็นลบนะคะ คุณก็สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ตามปกตินะคะ แต่พอ day ที่ 5 ค่ะ คุณก็ต้องยื่นหลักฐานการชำระเงินค่ะค่าโรงแรมนะคะว่า day 5 คุณพักที่ไหนเนาะแล้วก็พอใน day ที่ 5 ค่ะ คุณก็ต้อง ตรวจหาเชื้อโควิดนะคะโดยวิธี RT-PCR นะคะครั้งที่2เนาะแล้วก็รอผลอยู่ที่โรงแรมนะคะพอผลออกมาเป็นลบอะค่ะก็สามารถ ออกนอกพื้นที่เที่ยวที่อื่นได้นะคะ แต่อันนี้ก็คือยังไม่ค่อยเคลียร์รายละเอียดเท่าไหร่นะคะ คือกำลังคิดอยู่ว่าถ้าสมมติว่าคนที่อยู่ที่ไทยนะคะ แล้วก็เดินทางไปต่างประเทศอย่างเงี้ย แล้วเวลากลับมาอย่างเงี้ยค่ะ จะทำยังไงเนาะ ใน day ที่ 1 โอเค เราอาจจะต้องจองโรงแรมนะคะว่าโอเคต้องจองโรงแรมเพื่อตรวจหาเชื้อRT-PCR ใช่ไหมแล้วก็รอผลอยู่ที่โรงแรมเนาะคะถ้า day 5นะตอนนั้นคือเราก็คง อยู่ที่บ้านเราไม่ได้ไปเที่ยวไหนอย่างเงี้ยต้องเช็คเงื่อนไขอันนี้อีกทีหนึ่งนะคะต่อมานะคะก็จะมีการจัดระบบการตรวจสอบนะคะในการ กำกับการเข้าพักนะคะเพื่อตรวจหาเชื้อโควิดให้ครบ2ครั้งนะคะเราจะตั้งนะคะอยู่รอนะคะ ในที่พักและหรือสถานที่ที่กำหนดนะคะจนกว่าจะได้รับผลการตรวจนะคะก็อย่างที่คิดเนาะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเป็นคนไทยอยู่ที่ไทยเนาะอาศัยอยู่ที่ไทยเงี้ยบินไปเที่ยวต่างประเทศแล้วเวลากลับเข้ามาในรูปแบบของ testandgo อย่างเงี้ยค่ะพอใน day ที่ 5 จะต้องทำยังไงต่อมานะคะก็ต้องกำหนดนะคะระบบประกันที่ชัดเจนนะคะกรณีที่ประกันไม่คุ้มครองนะคะก็ผู้เดินทางจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองนะคะของhospital นะคะ hospital hotel isolation นะคะในกรณีที่คุณติดเชื้อโควิดนะคะก็คือต้องกำหนดระบบประกันอีกทีหนึ่งกรณีเกิดการระบาดมากขึ้นนะคะหรือสถานการณ์เปลี่ยนแปลง หรือว่าจำนวนผู้ติดเชื้อมากขึ้นกว่านี้นะคะก็อาจจะพิจารณานะคะปรับมาใช้ในรูปแบบของ Sandbox แทนนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะคะก็ต้องดูสถานการณ์กันอีกทีนะคะนี่ค่ะพอมาดูรายละเอียดตรงนี้นะคะอันนี้ก็บอกชัดเจนนะว่า ผู้เดินทางต้องมีหลักฐานการชำระเงินค่าที่พักนะคะแบบชา Extra Pass AQ OQ หรือ AHQ นะคะในวันแรกและวันที่ 5 ของการเดินทางนะคะแล้วก็ต้องพำนักอยู่ในสถานที่นั้นนะคะเพื่อรอ ผลการตรวจหาเชื้อใน day แรกแล้วก็ day ที่ 5 ของการเดินทางนะคะก็เลย ก็เนี่ยก็ยังสงสัยอยู่ว่าถ้าคนที่อาศัยอยู่ที่ไทยจะทำยังไงใน day ที่ 5 เนี่ยเวลากลับเข้ามาเนี่ยต้องไปอยู่ที่โรงแรมเหรอตรวจเชื้อแล้วก็รอผลอยู่ที่โรงแรมเหรอ ก็ยังงงๆนะคะต้องมีการลงทะเบียนตรวจหาเชื้อนะคะ RT-PCR นะคะ2 ครั้งนะคะก็คือใน day แรกแล้วก็ day ที่ 5 นะคะกรณีได้รับอนุมัตินะคะใน thailandpass นะคะก่อนวันที่ 22 ธันวาคมนะคะก็คือทางรัฐบาลเขาก็จะ support ในเรื่องของค่าตรวจหาเชื้อโควิดแบบ RT-PCR นะคะแต่ว่าถ้าใคร ได้รับ thailandpass นะคะหลังวันที่ 22 ธันวาคมนะคะ ในการตรวจค่าตรวจหาเชื้อโควิดนะคะก็คือเราก็ต้องเป็นผู้รับผิดชอบเองอันนี้ก็จะเป็นสรุปคร่าวๆนะคะสำหรับมติจากทางศบคนะคะที่เขาออกมายืนยันนะคะว่าจะกลับมาใช้นะคะการเดินทางเข้าไทยในรูปแบบของ Test and Go อีกครั้งนะคะในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้นะคะก็มีเงื่อนไขที่เพิ่มเติมมานิดหน่อยนะคะแต่ว่ามันก็ยังมีบางจุดเนาะที่ยังไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะคะต้องคอยติดตาม ข่าวกันอีกทีนะคะถ้ามีข่าวอะไรออกมาเพิ่มเติมนะคะจะกลับมาอัปเดตให้ฟังนะคะก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันให้ด้วยนะคะ